แต่คนไข้นี่มันมี 3,000 5,000 7,000 ต่อตัวบุคคลผู้ใหญ่แต่ถ้าเกินจากนั้นเนี่ยอันตรายกับบุคคล ซึ่งคำว่าลูคีเมียเนี่ยมันเป็นสาเหตุของอะไร ทีนี้สาเหตุมันมาแล้วว่าเดียน ก็ว่าเกี่ยวกับแมงสาบทำพอแค้นได้ ไอ้แมงสาบนี่มันอยู่ใต้คูน้ำ
แกมีความรู้ทางหม้อล่วง
ซึ่งทีนี้ความหมาย
แกไปรักษา
ลูคีเมียนี่
พอแก
ไปจากเด็ก
รู้ดีอ่ะ
ถ้าไปจากเด็กก่อนนี่ผมจะจอเหลือทุกคนนะเพราะวันละ100 คนจอป้านผมไม่ ซึ่งในเราแลมันเหลือว่าทำไมนี่เด็กอายุอย่างน้อย3-4 ปีเลยทำไมเป็นเลือดเสียวันนี้ยังหม้อท่ามหุ่นคายท่ามพอเด็ก
ก็มาจากโรนนู้นมา
ว่า
ว่าลูกมาหม้อมาจากโรน
ลูกคนไม่บายนี่คุณให้กินยาได้ นะครับคุณมากินยาครับโตคือหม้อโควิดว่าคุณได้กินยาพิษ ซึ่งทำให้เป็นเม็ดเลือดเด็กเสีย อะโครไมซินเนี่ยกินปั๊บให้ปุ๊บเด็กวิ่งได้ทันที ที่ใบยาง อะโครไมซิน
สุดยอดแหละหม้อเนี่ย
พอกินปั๊บให้ปุ๊บเด็กวิ่งได้เลย ลูกจ้างก็กินยานี่2.50 บาทเลยจริงวิ่งได้เลย ปัญหามันเกิดตรงนี้แต่ไม่รู้ว่ามันจะกดเม็ดเลือดเด็กทันทีเลยครับ ถ้ามันเป็นเลือดข้าวมาขึ้นเม็ดเลือดแดงหมด
อ๋อ
ทำไมมันเรื่องมันเรื่องเม็ดมันเป็นลูคีเมียทันที พอชาวบ้านคนใหญ่ก็เหมือนกันจาก 7,000 7,000มันเป็นหมื่น พอเป็นหมื่นมาแล้วยกตัวอย่างให้หายพ่อโถอาจารย์ โรงเรียนที่ธรรมราชกลางล่างชุด ซึ่งบอกตรวจแกไม่บายพอผมว่าตรวจเหลือแค่เรียบร้อยยังหม้อ2 วันแหละแต่ไม่ให้ แต่ทุกครั้งของหม้อโควิดมันมีหลักการอยู่อย่างครับ เมื่อตรวจไม่ให้สาเหตุเพราะอะไร นี่แกมีอย่าง แกจะเอา ในเจนมาในคอเนื้อน้ำลาย มาละเลงในถ้วยที่แกทำด้วยหุ่น เสร็จแล้วก็
นี่ก็อย่าง
อบไฟฟ้าไว้8 ชั่วโมงแต่ก่อนจะอบนะแกจะมียาทั้งหมดเกือบ10 ชนิดที่ใช้ ในแก้วนั้นเรียบร้อยคืออบไว้ทุ่งเข้าสู่อบไฟฟ้าพอรุ่งเช้าถึง เชื้อโรคจะผ่านทันทีเลยครับ ผ่านยาทุกชนิดมันผ่านได้เป็นผ่านหมดแต่จะมีอยู่ชนิดอย่างเป็นวงแว่น มันจะผ่านไม่ได้ จึงหม้อโควิดกับคนเลทุกว่ายานี้ราคาทุกจานแต่ทำไม่ รักษาให้ทุกโรคเนี่ยความหมายมันมีเท่านี้ครับซึ่งแค่เจ้ายาตัวนี้แหละให้คนไข้ เช่นว่าชี้กับยาตัวนี้ชี้คนไข้เพราะว่าทำไมหม้อแค่ทำแต่มีตู้อบไฟฟ้าจะรู้8 ชั่วโมงจะรู้เรื่อง ซึ่งโรคสุดท้ายก็โทษ อาจารย์โรงเรียนที่ธรรมราชอาจารย์เย้ย ชื่อว่าเนี่ยสุภาพ โจเลือด อาจารย์ไม่ที่คนที่ ว่ามันใช่ปล่อยได้ใน2 วันยังไม่ให้ ผมก็โจเลือดให้พอโจเลือดเลยเสร็จผมมานับเสร็จเรียบร้อยแล้วผมมารู้สึกว่าผิดปกติมันก็ไม่กว่าเม็ดจึงให้หมอแลอีกครั้งหมอแลเสร็จหมอว่าอาจารย์เป็นมะเร็งเม็ดเลือดแล้ว จึงแกอาจารย์เอาอาจารย์อาปนี โอ้ อะไรครับโอ้ยครับ ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ซึ่งเดียวจะไปให้อาจารย์อาปนีบอกอาจารย์อาปนี อาจารย์เย้ยนี่แกเป็นมะเร็งเม็ดเลือดแล้ว ให้เวลา2 ปี จึงหมอจะข้อรอง อาจารย์จะไปเลยดีเกก็ให้ไปเลยนั่งก็ให้คนเป็นลูคีเมียนี่มันจะลำบากสาเหตุเรื่องกินยาพิษ คือว่า กรรมพันธุ์ พอเราโจเหลือเรื่องเราดับเม็ดเลือดเม็ดเลือดเรานับถึงบุคคลมันจะออกมาทันทีอ่านออกดังเทป เป็นอย่างนั้นซึ่งทีนี้ ผมก็อยู่ว่าอยู่ห้องเล็บแล้วซึ่งเป็นว่าผมเหมือนว่าหน้าห้องเอ็กซเรย์กับ ทุกครั้งเนี่ยพ่อสร้างไม่ว่าเอ็กซเรย์อยู่ในร่างกายของบุคคลผมอย่าท้ายให้แกไหม แต่แล้ว การเวลา อยู่แกไม่นานแล้วกับโมโควิด33 ปี
อ๋อ33 ปี
นั่นแหละ
ครับ
เอง
ลุงก็แม่อยู่นำเพื่อจะรีบป้าลูกคนเล็กลูกคนร่อง
33 ปีเนี่ย คำมาข้อรองของผมนี่
ลูกคนร่างหาหม้อเธอลูก
ผมอยู่ทึกกับหมอ ทำไมแกรักษาเด็กให้เร็ว แต่ แกมียาอยู่3 อย่าง มันพิษกับคนไข้ที่ซื้อ อะโครไมซินไปให้ลูกกินนะกินปั๊บวิ่งปุ๊บอันนี้อันตรายต่อเด็ก กินปั๊บเด็กเด็กก็ไม่เดินได้อะโครไมซินมันกินให้ แต่หมอโควิดต่างกันผมก็สั่งเลย นึ่งแกให้ยาจำพวกปฏิวดาจริงแต่แกให้ยาวิตามินให้วิตามินผูไป ตามให้ยาแก้ไข ซึ่งบอกปฏิบัติแม่ก็หวายปฏิบัติลูกบันนันบันนันบันนันซึ่งให้การได้กระทำโดยให้ได้ถูกต้องตามกรณีแก่ทั้งนั่นไงมันมีเหตุการณ์เท่านั้นเองตัวดี หนุ่มๆอ่ะคนหนุ่มๆอ่ะอยู่นานๆ เหมือนกับพ่ออายุแก่กว่าผม2 ปี รู้จักสนิทกันดี
ขอบคุณค่ะขอบคุณ ขอให้เจ้าภาพจงเจริ
ขอให้โชคดีครับครับ
ญ คิดว่าอยู่จนเป็นหม้อได้เลย
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับท่านที่ติดตามรับชมมาตลอด เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ